รอได้รอได้รอได้
ระวังเนินหน้าบ้านมันอย่างเดียวเนินหน้าบ้านมันอะ
ใช่ใช่
อย่าให้เขาขึ้นเนินมาได้อย่าให้เขาขึ้นเนินมาได้
รับซ้ายรับซ้ายรับซ้าย
รับซ้ายรับซ้ายรับซ้าย
รับซ้ายเหี้ยตากู
รับซ้าย เอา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 
ตีเล่น
เล่นตรงกลางก่อน
เข้าไปเข้าไป
ผมสั่งดันค่อยดันผมสั่งดันค่อยดันนะ
เดินไปเดินไปไม้เดินไป
เล่นแค่ตรงกล่องเล่นแค่ตรงกล่อง
ลองไปตรงกลางนะลองไป
เฮ้ยดันเลยดันเลยเขาอยู่ใต้เนินแล้วดันเลย
เขาอยู่ใต้เนินดันได้ระวังระวังเนินหน้าบ้านอย่างเดียว
ดันมาดันมา
ระวังเนินระวังเนินหน้าบ้านเขาระวังเนินหน้าบ้านเขานะ
พอก่อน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 
พอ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 
เต็มรับเต็มรับเต็มรับ
รอรับเนินรอรับเนินอ่ะรอรับเนิน
ตื่นเต้นอย่างกับสงครามเขาวิ่งซ้ายหรือขวาที่วิ่งเลยนะ
ใช่ดันเนินไว้อย่าให้เขาขึ้นมา
มารอดักดีมารอดักทางวิ่งเขาดิมารอดักทางวิ่งเขา
ไม่มีระเบิดบ้างที่รอเบรกได้นะไม่ก็ปาใส่กลางดงอะไร
ปืนระวังปืนระวังปืนระวังปืน
ยิงนัดนึง
เขายิงปืน
เขาน่าจะยิงกูบังกูเลยนะพี่ล้มพี่โดนยิง
ขึ้นมาจะเดินล้มผมล้ม
มายิงเขาเพื่อนอ่ะระดับไปดิ
หน่วยระเบิดหน่วยระเบิด
ระเบิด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 
ปาระเบิดนะ
รอได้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 
ระวังเนินหน้าบ้านมันอย่างเดียวเนินหน้าบ้านมันอะ
ใช่ใช่
อย่าให้เขาขึ้นเนินมาได้อย่าให้เขาขึ้นเนินมาได้
รับซ้ายรับซ้ายรับซ้าย
รับซ้ายรับซ้ายรับซ้าย
รับซ้ายเหี้ยตากู
รับซ้าย
ซ้าย
มารับซ้ายอย่าเสียเนินนะอย่าเสียเนินนะ
รับรับไปรับไป
เสียเนินอย่าเสียเนินอย่าเสียเนินอย่าเสียเนิน
มันปิดหลังมันปิดหลัง
ชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะแม่คณิ้ง
การการนี้การการการเพื่อนชุบตรงนี้นะเพื่อนชุบตรงนี้นะเพื่อน
ชุบอยู่กล่องนะชุบอยู่กล่อง
ชุบกล่องชุบกล่อง
ชุบกล่องชุบกล่องเพื่อนชุบกล่อง
ดันเนินลงไปอย่าเสียเนินอย่าเสียเนินอย่าเสียเนินดันเนินลงไป
เพื่อนด้วย
เขาจะหมดแล้วดันเนินลงไปดันเนินลงไปค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมีมีดปะ
เพื่อนมาชุบแล้วเอาเพื่อนมา
ขวาเล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา
ขวาใส่ขึ้นไปพี่ค่อยๆใส่ขึ้นไป
ชุบเพื่อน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 เอาเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนลงเยอะไหมคันนี้
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนไปชุบตะกองเดี๋ยวเพื่อนไปชุบตะกอง
อย่าเพิ่งขึ้นมา
เฮ้ยทางขวาฟังหน่อยมาทางขวาขวาก่อนไปขึ้นไป
อย่าแยกกันอย่าแยกกัน
เพื่อน
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มี
ตายไม่ตรงเลยครับ
เล่นไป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 
ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบ
ตายพี่ตายพี่ตายพี่ไล่แทงให้หมดเอามีลมแทงมุมมีลมแทงเขาจะหมดแล้วเอามีลมแทงเลย MG
ใครเป็นไม้ยืน
เขาจะหมดแล้ว
ไม้ยืนเล่นใครเป็น
เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
เล่นไปเล่นไปไม้มาช่วยเพื่อน
ช่วยกันแทงช่วยกันแทงเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
ทำไมคดีพลิกวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเราเยอะเกินอ่ะแล้วแบบกันตัวชุบกันไม่ได้ด้วยอ่ะ
ตายเอ้าพี่หายไปไหนวะ
<laughs>
ยืนให้นะพี่
บูทไป ถีบให้ผมหน่อยตรงนี้
เอ้าคุยกัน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 จะปิดตัวชุบต้องคุยแล้วต้องคุย
อุ้มพี่โจหน่อยไอ้ไอ้เออไอ้ดิ๊กเล่นก็ได้เพื่อน
เยี่ยมันไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ดึงออกมาหรอกเขา
ตายพี่ตายตาย
เอาเพื่อน
ชุบให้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 
กลับไปเอาเพื่อนเว้ย
รอถูกกระจกเข้ากลับมากลับมา
ไม่ค่อยค่อยเล่นมาเรียกกูเลย เฮ้ยมามาชุบผมหน่อยชุบผมหน่อยชุบผมหน่อยแม็กเล่นแม็กแม็กแม็ก
แม็กชุบแม็กชุบพี่พี่เล่นพี่เล่นพี่ละก้าเล่น
ดูแม็ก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  ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ลองปิดตัวชุบ
ชุบยังชุบยัง
ชุบแล้ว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 
เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนนะเล่นกับเพื่อน
ไอ้ดูพี่ยาก้าดูพี่ยาก้า
ชุบเพื่อน
จบเข้าจบเข้าปิดปิดให้หมดก่อนตัวนี้เนี่ยแม่คันนี้ปิดแม่คันนี้
ปิ
ตายตรงนี้ตายตรงนี้ตาย
บอกให้ลงมา
เล่นแม่คันนี้ให้หมดก่อน
เอาตัวรอดก่อนแม่คันนี้เอาตัวรอดไป
เฮ้ยทุกกูกูอยู่บนอยู่กูอยู่บน
เวบก่อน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 
ดันลงมาดันเลยดันลงมาดันลงมาลงมา
ดันเลยดันแล้ว
ดันเลย
ดันไปเลย
เบาเบา
พอพอพอหล
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เดี๋ยวผมไปชุบกล่อง
ไปอยู่ตรงนี้สองคนครับ
เดี๋ยวฉี่แตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรีตะกร้อคนนึง
เพื่อนเลยดูเพื่อนดูเพื่อน
อย่าไปพี่ก็อย่าไป
ไปเพื่อนมาลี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 
ที่เรากลับมาเล่นกล้อง
แดงดีพี่แดงดีแดงดีนะคะ
ไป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 
เคลื่อนที่ด้วยพี่กันโผ
เพื่อนมาลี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 
กันโผเพื่อน
เพื่อนมาลี
กันโผโผไว้โผไว้โผไว้เคลื่อนที่โผไว้
สวยสวยสวยยืนยืนค้ำหน่อยอย่าเพิ่งตายเพิ่มนะเว้ยมาเล่นตรงนี้อย่าเพิ่งตายเพิ่มอย่าเพิ่งตายเพิ่ม เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถือปืนให้ชุบเพื่อนก่อนดิชุบเพื่อนก่อน
มามาเนินมาเนินมาเนินมาบนเนินดิ
ขึ้นมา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 ที่ทางเข้าเราอะ
เสร็จแล้วมาเนินเสร็จแล้วมาเนิน
เอาตัวหลุดค่อยเอาตัวหลุดเรื่อยๆเอาตัวหลุดเรื่อยๆเอาตัวหลุดเรื่อย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราเล่นอยู่ตรงนู้นอ่ะมึงค่อยค่อยๆอนุไปค่อยๆค่อยๆ
เคลื่อนที่ได้มีการโผเพื่อน
เฮ้ยไอลิเติ้ลตายอยู่เห็นปะลิเติ้ลตายอยู่เห็นปะเอาลิเติ้ลมาดิเอาลิเติ้ลมา
มึงดันเราขาว
เล่นกอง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 ไปเรียกเพื่อนมาเล่นกองให้หมด
เราขาวเดี๋ยวเขาลีเดี๋ยวเขาลี
เพื่อนเพื่อนเราตายอยู่ล่างเยอะเพื่อนเราตายอยู่ล่างเยอะ สวยสวยหลีสวยดันลงไปดันลงไปค่อยๆดันลงไปค่อยๆดันลงไปหลีเลยไอ้ไอ้นี่ไอ้ใครวะ
เฮ้ยแม่กันนิ้งเคลื่อนที่มีการโผเว้ย
ปิดปิดตัวกระจกก่อนค่อยดันไปปิดตัวกระจกก่อนค่อยดันไปไม่ต้องรีบ
เรารีบไปเลยเรารีบไปเลยเรารีบไป
ไปดัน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 ไปเพื่อเกิด
ดันไปดันไปดันไป
ดันไปดันไปไม้ดันไปไม้ดันไปตรงนี้ให้ไม่เล่นไหนดันไป
ฉีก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 ฮัลโหลฉีก
เปิดเปิดมาเปิดมาเปิดเปิดเปิดพี่
ฉีกไปเล่นเนินฉีกไปเล่นเนินฉีกมาเล่น
ทีที
เอาเลยเลย
ขอมาขอมาปล่อยเลยปล่อยเลยขอมาขอมาขอ
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยเพื่อนมาแล้วมามาแล้วมามาขอมาขอมาเลยขวาไปเลยขวาไป
โอ้ยระเบิด
ขวาไปเลยขวาไปเลยขวาไป
ค่อยๆดันไปค่อยๆดันไป
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบไป
ค่อยๆขึ้นไป
ไปไม่ให้ขวาไป
ค่อยๆดันมาค่อยๆดันมาค่อยๆดันไปค่อยๆดันไปค่อยๆดันไปเพื่อน
ขวาไปขวาไป
ตาย
โทษโทษพี่เฮ้ย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนไฟด้วย
ดันเอาเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ขึ้นไปค่อยๆขึ้นไป
ไปชุบตรงนู้นนี่กระโดดดูดูดูดิ
พี่เบ๊กเล่นกัน
แม่คันนิ้งดันเพื่อน
เยอะชุบเยอะชุบเยอะ
ไอ้จางเอาเพื่อนก่อน
ค่อยๆดันมาเพื่อนค่อยๆดันลงมาเพื่อน
ค่อยดันมาชุบเพื่อน
ดันเอาเพื่อนเอาเพื่อนด้วยเพื่อนล้มเอาเพื่อนด้วยนะค่อยดันลงมา
สวยสวยสวย
เพื่อนเพื่อนเอ็มจีเอาเพื่อนเอ็มจีเอาเพื่อน
ช่วยกัน
จีมึงเอาเพื่อนด้วยเอ็มจี
เอาหน่อยเขาจะหมดแล้ว
ไป
ป้องหน่อยป้องหน่อยป้องหน่อย
เขาชุบเขาชุบ
ตัวไหนไปได้ข้างในคนเดียวแล้วปะ
กันได้กันได้
สวย
ลีกลีกมึงรีบเบิ้ม
ชุบลิงแล้วชุบลิงแล้วชุบลิงแล้ว
ไป
เพื่อนด้วย
เพิ่มเพิ่มตายเพิ่มตาย
ชุบลิงแล้ว
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ใจเย็นใจเย็นสบายสบาย
เฮ้ยถูกกระจกถูกกระจก
เพื่อนมาเลีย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 
ชุบแค่นี้
เฮ้ยเขาดันลงมานะ
ชุบทำไมอยู่แล้วอยู่แล้ว
หลีคนตัว
เฮียมองไม่ออกเลยวะตอนโดนระเบิดอ่ะ
พี่ฉี่ก่อนดีกว่ามองไม่เห็น
โทษโทษ
กองกองหลุดแล้วกองหลุดแล้วปิดตรงนู้นหมดก่อน กองหลุดแล้วกองหลุดแล้วปิดตรงนู้นไป เขาปล่อยกล่องแล้ว
ตายนะตายนะตาย
แม่คันนี้ชุบก่อนแม่คันนี้ชุบก่อนอย่าเพิ่งปิดตัวชุบ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เพื่อนเอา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 เพื่อนตรงนี้เอาเพื่อน
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนเยอะมากไม้ไม้ชุบปีเล่น ไม้ชุบปีเล่นฟังผม
เอ้ยยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
เป็นมีดใคร
ยื้อไว้
ไม้ชุบปีเล่นฟังฟังฟัง
บีเล่น
ไม้กระดิ่งไม้ชุบไม้ชุบ
ไปชุบไป
ชุบอยู่ชุบอยู่
ข้างในข้างในสองคน
รีถูกเขารีกันอยู่ไปเขาเลย
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อน
รีอย่างเดียวรีตรงนี้อย่างเดียวรีตรงนี้อย่างเดียวรีอย่างเดียวรีอย่างเดียว
เล่นไปเล่นไปตรงนี้เล่นไป
ขึ้นมาชุบขึ้นมาชุบขึ้นมามาต่อ
ปิดไปเรื่อยปิดไปเรื่อยปิดไปเรื่อย ไม่เป็นไรถูกกระจกเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ถ้าเขาจุ่มเดี๋ยวยิงให้
จุ่มอย่างเดียว
เล่นไป เล่นไปถ้าเขาถ้าเขาจุ่มถ้าเขาจุ่มเดี๋ยวยิงให้เล่นไปไม่ต้องห่วงกล่องอ่ะไม่ต้องห่วงเล่นไปเลย ยิงไปหลีงไป เฮ้ยไม่หมดไม่หมดไม่ต้องไปฟังเขาไม่หมดไม่หมดไม่หมดไม่มีใครตายไม่มีใครตาย พี่ตายพี่ตาย
ชุบยังชุบยังชุบยัง
ยังยังยังชุบหน่อย
ไปเลยไปเลยไปเลยพอเลยพอ ปล่อยดิปล่อยดิไอ้น้ำไปเล่นเลยน้ำไปเล่นไกลเลย
รีไปเพื่อนเราไม่หมดเพื่อนเราเหลือเยอะเพื่อนเราเหลือเยอะไม่ต้องไปฟังเขา เพื่อนเราเพื่อนเราเหลือเยอะเพื่อนเราเหลือเยอะไม่ต้องไปฟังเขา เพื่อนเราเหลือเยอะเพื่อนเราเหลือเยอะเดี๋ยวไปฟังเขาเพื่อนเราเหลือเยอะ เปิดช่วยเปิด ไปไป
รีอีกรีอีกรีอีกเขาหมดแล้วรีอีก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 รีเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ตื่นมา
ทีบอล
รีอีกรีอีก
บอลบอลทีบทีบ
จะตายแล้วข้างนอกจะหมดแล้ว
เดี๋ยวกูข้างนอกให้
คุยกันคุยกัน
ช่วยเพื่อนด้วยนะช่วยเพื่อนด้วยนะ
กูข้างนอกก็ได้เราข้างนอกให้
ก้มเลย
ข้างในอ่ะ
ไปที่เหลือไปเล่นนู้นเดี๋ยวเรื่องนี้
เออเดี๋ยวเรื่องนี้ผมก็จะได้สองคนพอผมก็จะเองเล่นอ่ะที่เหลือไป
เอาข้างล่างให้หมด
โอเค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 ทั้งหมดแล้ว
เล่นก็จะไหนพี่ผม
ชิวแล้วเอาข้างล่างหน่อยข้างล่างจะหมดแล้ว
ตายตายตายหมดยังเหลือตัวเดี๋ยวไหมเหลือตัวเดียวเหลือ
เหลือข้างในเหลือข้างใน
ข้างในเอาข้างในเอา
เหลือข้างในตัวเดียว
ไอ้มึงเชื่อใจเพื่อนมึงเชื่อใจเพื่อน
ไปไปข้างบนไหวข้างบนไหวเล่นไปได้ใช่ไหม
ลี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 เอ้ยเอ้ยอย่าอุ้ม
ได้ไหม
ก้มเลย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 
ก้มเลย
ตายตายตาย
สวย
ใช่ใช่ใช่
คนเดียวเหลือคนเดียว
สวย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 ไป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 
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนไป
หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วหมดแล้วไปแล้วไปข้างหน้าเลย
อย่าลืมฉัน
ไหนไหนวะ
หมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชุบให้พี่ชุบให้พี่ชุบให้
อยู่ดงพี่สวยพี่ไปไปไปชุบเลย
เฮ้ยดีหมดไอ้เหี้ยกูลืมดูใครชุบไปอาร์มดิ
มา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 
มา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 
ใครว่างเข้าวอใครว่างเข้าวอใครว่างเข้าวอ
ไฟไอ้เหี้ยของหมดเยอะที่หาย
โอ้ยอะไรครับเนี่ยของหมด
ไปเขาจะไปตัดกองกันหน่อยกันหน่อยกันเพื่อนหน่อย
กันกันเฮ้ย
ยิงเลย
ไอ้เหี้ยกูยิงไอ้นั่นกูยิงไอ้นั่น
จุ่มอีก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 เยอะๆจุ่มเยอะ
เก็บเยอะเลยมาแล้วมาแล้วจุ่มเลยจุ่มเลยเยอะเลย
จุ่มรีบจุ่มรีบจุ่มรีบจุ่มจุ่มเยอะจุ่มเยอะจุ่มเยอะรีบจุ่มเยอะ
ไปจุ่มไปจุ่มไป
เราลีกันมาตอนไหนวะ
เออเข้าบนขึ้นมารีได้ไงวะ
เหมือนเหมือนมันรีตรงข้าง
ผมช่วยเล่นผมช่วยเล่น
เฮ้ยนี่ออกออกเดี๋ยวกู
ผมช่วยเล่นเองผมช่วยให้
สวยสวยสวย
ไอ้เฟิร์สอยู่ไหน
สมายสมาย
สมัยสมัยเอาเรื่องจัดเลย
ๆ จริงแล้วคือดูแบบลุ้นมาก
ไอ้จางเป็นคนนึงไอ้จางอะตัวชุบจัดเลยเมื่อกี้
ไปอุ้มเขาไปอุ้มเขา